วันนี้เรามาคุยกันดีกว่า culture shock ดีกว่า ถ้าเราไม่ให้ทิปเลยอ่ะเขาจะโกรธไหม คืออย่างนี้คือถ้าไม่ให้ทิปคือมองตาขวางเลยนะ คนที่เนี่ย จริง ๆ แล้วทีนี้เหมือนเขาโกรธ เขาก็โยนเมนูอ่ะใส่หน้าฝ้ายคือไม่ไม่ได้โยน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ I Tell You My Story นะคะ วันนี้พาทุกคนไปดูการตัดสินกล้วยไม้นะ ซึ่งหนึ่งในคนตัดสินเนี่ยก็คือคุณเคเลบนะคะ เราก็เลยขออนุญาตตามเขาไปด้วยนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะไปดูเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเนี่ยแหละจ้ะไป
Uh, like the plant scientists.
อืม
Ichiro with the Yankees, come on, man. And the plant.
โอเคก็ไม่มีอะไรนะคะ หลังจากที่เข้าไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มีเท่านั้นแหละค่ะ ก็หลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะทำการ training พูดบรรยาย พูดบรรยายเสร็จเขาก็จะทำการตัดสินว่ากล้วยไม้ของใครจะได้รางวัลนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ฝ้ายก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวฝ้ายมานั่งรอคุณแฟนที่รถดีกว่านะคะ ไม่มีอะไรทำคือเดินไปห้างหรือจะเดินไปเล่นแถวไหนก็ไม่ได้มีห้างแถวไหนใกล้เลย นอกจาก University ไปทำไมล่ะ โอเค ไหน ๆ เราก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะเนาะตั้งสองชั่วโมงเนี่ยวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าเนาะ culture shock ดีกว่า เพราะว่าย้ายมาอยู่ hawaii ได้นะเข้าเดือนที่ ห้า แล้วก็มันต้องมี culture shock บ้างแหละทุกคนใช่ไหมย้ายไปอยู่ต่างประเทศมันเป็นใครมันไม่มีเขาจะจะไม่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันต่างบ้านต่างเมืองต่างวัฒนธรรมนะคะ ก็ culture shock ของฝ้ายอันดับแรก ๆ เลยที่มาถึงที่นี่ก็คือหนึ่งเลยนะ คนที่นี่ติดทีวี อืม ติดทีวีจริงจัง ตอนแรกอะคิดว่าเป็นแค่เออ น่าจะเป็นแบบพวกวัยกลางคนถึงผู้สูงอายุ แต่ไม่ใช่ คือเท่าที่เห็นอะไปไปวอลมาร์ททุกครั้งที่ไปวอลมาร์ทก็จะเห็นผู้คนซื้อทีวีออกมาจากวอลมาร์ททุกครั้งเลยนะคะ <laughs> จริงๆ ทีวีเครื่องใหญ่เครื่องโตก็คือพากันแบกกันออกมาทุกครั้งเลยนะแสดงว่าคนที่เนี่ยค่อนข้างจะติดทีวีกันนะ ดูทีวีดูหนังอะนะคะ คือเออเป็นน่าจะเป็นแบบเครื่องมัณฑนาการของคนที่นี่อะนะคะอืม Culture shock เรื่องที่สอง อันนี้คือเกิดขึ้นกับตัวเอง คืออย่างนี้ฝ้ายเนี่ยไปไปทานอาหารอยู่มาร้านหนึ่ง
ก็
แล้วทีนี้ฝ้ายทานไม่หมด
กินไม่หมดห่อกลับบ้าน
แล้วฝ้ายอ่ะอยากจะเอากลับบ้าน
เพราะว่า
แล้วทีนี้พนักงานก็บอกกับพนักงานว่าเออเนี่ยอยากจะเอากลับบ้านก็คิดว่าเขาอ่ะจะเอาจานของเราอ่ะกลับไปในครัว
มันไม่อร่อย
แล้วก็ทำการเทอาหารใส่กล่องแล้วก็เอากล่องมาให้เรา แต่เขา เขาเอากล่องมาให้เราแล้วก็ให้เราอะเทอาหารเอง <laughs> เออ แล้วทีนี้ก็เลยไปถามคนใน TikTok ว่าเออมันเป็นเรื่องแปลกหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ คนที่เขาทำงานร้านอาหารนะนะคะเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าเออมันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอะกลัวเรื่องความสะอาด บางทีก็ยุ่งจนแบบว่า เหมือนพนักงานไม่พออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอามาให้ลูกค้าเทเอง เอากลับบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อะนะคะ แต่ที่ฝ้ายตกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ปกติอะโดยปกติแล้วอะการให้ทิปอะมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆของคนที่นี่เวลาเราไปทานอาหารในร้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้ทิปเขา แต่ทีเนี้ยถ้า ถ้าเขาบริการเราแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ให้ทิปเลยอะเขาจะโกรธไหม มันจะเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่า ทำไมรู้ป่ะฝ้ายคิดอย่างนี้ คือฝ้ายเคยทำงานบริการมาก่อน ไม่เคยผ่านมาเยอะเลยแหละ แล้วในเมื่อเราอยากได้ทิปจากลูกค้า ซึ่งเราคิดว่าเราอะสามารถอยู่ได้ด้วยทิป แต่เราไม่สามารถอยู่ได้เฉพาะเงินค่าจ้างของนายจ้างแน่นอนที่นี่นะ การทำงานบริการแบบนี้นะคะ คือถามแฟนถามเพื่อนของแฟนมาเรียบร้อยแล้วว่า รายชั่วโมงของคนที่ทำงานบริการแบบนี้เนี่ยมันน้อยมากๆ ก็คือเขาจะอยู่แค่เฉพาะรายชั่วโมงที่ได้จากนายจ้างเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอาศัยทิปที่ได้จากลูกค้าด้วย แล้วถ้าเขาบริการแบบนี้ <laughs> เรายังจะให้ทิปเขาอยู่หรอ ถ้าอยากได้ทิปมันก็ต้องบริการดีกว่านี้ไหม คือฝ้ายก็งงกับ การจ่ายเงินของที่นี่คือฝ้ายก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คืออย่างนี้คือถ้าไม่ให้ทิปคือมองตาขวางเลยนะ คนที่เนี่ยจริงๆ สรุปวันนั้นเราก็ให้ทิปเขาไปให้เขาไปแค่แบบว่า สิบ สิบเปอร์เซ็นต์อืมให้เขาไปแค่นั้น เพราะว่า มันมันไม่ควรจะให้ด้วยซ้ำคือถ้าสมมติว่าพนักงานไม่พอ แล้วทำไมถึงไม่จ้างเพิ่ม มันไม่ใช่ปัญหาของลูกค้า จริงๆนะ คือมันไม่ใช่ปัญหาของลูกค้าฝ้ายก็งงมาก แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ที่ไทย โอ้ยลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าคือต้องแบบว่า มาก่อนเสมอฝ้ายเคยโดนลูกค้าด่าด้วยนะ ด่าจนร้องไห้อะคือ คืออย่างนี้ <laughs> ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งเคยทำงานร้านคราฟต์เบียร์มาก่อนนำเข้าเบียร์อะไรเงี้ย ร้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันก็จะมีช่วงแบบว่า happy hour เป็นช่วงที่แบบว่าโปรโมชั่นตั้งแต่เออบ่ายสามถึงหกโมงเย็นอะไรก็ว่าไปอ่ะนะก็แล้วแต่ร้านนะเนาะทีนี้ผู้จัดการฝ้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าเออ ให้ไปไปบอกกับลูกค้านะว่าเนี่ยมันจะหมด happy hour แล้วเขาจะอยากจะสั่งเพิ่มมาอีกสองนาทีจะหมด happy hour จะอยากอยากจะสั่งเพิ่มไหมฝ้ายก็ไปถามลูกค้าคนหนึ่งเป็นต่างชาตินางมากับผู้หญิงไทยฝ้ายก็ถามว่าเออ มันจะหมด happy hour แล้วนะคะ อยากจะได้เครื่องดื่ม อยากจะสั่งเครื่องดื่มอะไรไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ อ่า ฝรั่งนะบอกว่า no thank you โอเค โอเค ก็ไม่ไม่สั่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วฝ้ายก็ยืนอยู่แถวนั้นแหละ ก็คือเดินไปเดินมาแถวๆที่เขานั่งนั่นแหละนะ สักพักตาฝรั่งคนนั้นเรียกบอกว่า หมด happy hour หรือยังอะอยากจะสั่งเครื่องดื่ม ฝ้ายก็เลยบอกว่ามันหมดแล้วค่ะ มันหมดมาสองนาทีแล้วและทีนี้เขาก็แบบเออสั่งไม่ได้เหรอฝ้ายก็บอกว่าอ้าวก็มันหมด happy hour แล้ว จะสั่งอะไรก็ตอนนั้นมาถามก็ไม่เอาบอกว่ามันแค่สองนาทีเองฝ้ายก็เลยแบบมันก็สองนาทีไหมคือหมดแล้วก็คือหมดแล้วเข้าใจปะแล้วทีนี้เขาก็เสียงดังโวยวายแล้วเขาก็ คือความคิดของฝ้ายเป็นอย่างนี้คือหมดแล้วก็คือหมดกฎก็คือกฎเข้าใจปะเพราะเรามาเตือนมาถามเขาแล้วเขาบอกเขาไม่เอาเองแล้วทีนี้เหมือนเขาโกรธเขาก็โยนเมนูอะใส่หน้าฝ้ายไม่ได้โยนใส่ใส่แบบนี้คือแบบสมมตินี่เป็นโซฟาแล้วฝ้ายก็ยืนอยู่ด้านหลังโซฟาแล้วเขาก็โยนเมนูใส่ตรงโซฟาแบบ ปึ้งฝ้ายก็แบบเฮ้ยแล้วทีนี้ผู้จัดการเขาไม่เห็นพอดีผู้จัดการเป็นเป็นคนอังกฤษนะเป็นคนอังกฤษเขาก็มาถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าฝ้ายก็เลยเล่าเล่าให้ผู้จัดการฟังว่าเนี่ยมาถามเขาแล้วว่าเขาอยากได้เครื่องดื่มอะไรเพิ่มไหมช่วงก่อนที่จะหมด happy hour ตอนที่เธอให้ฉันมามาถามเขาเขาบอกว่าเขาไม่เอาแล้วทีนี้มันหมด happy hour มาสองนาทีแล้วแล้วเขาบอกว่าอยากจะสั่งเครื่องดื่มในราคา happy hour ทีนี้ผู้จัดการก็เลยมาคุยกับเขาเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้กระซิบกระซาบกระจุบกระจิบกันแล้วทีนี้ผู้จัดการก็บอกว่าเออให้เขาไปเถอะฝ้ายก็เอ้าอะไรอะให้เขาไปได้ยังไงอะถ้าเขาสั่งได้คนอื่นก็ต้องสั่งได้สิเพราะเนี่ยลูกค้าคนไทยตั้งเยอะตั้งแยะแสดงว่าเขาก็ต้องสั่งได้ดิแล้วทีนี้ฝ้ายก็แบบมันโมโหอ่ะมันโมโหแล้วมันทำอะไรไม่ได้อ่ะนี่ก็ผู้จัดการนี่ก็ลูกค้าแล้วผู้จัดการก็เดินมาถามว่าเนี่ยเขาเป็นลูกค้าให้เขาไปเหอะคนเดียวเฮ้ยมันไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ดิวะฝ้ายก็โกรธมากเลยนะฝ้ายโกรธมากๆแบบโกรธจนร้องไห้อ่ะพูดนะตอนนี้ยังแบบยังจะรู้สึกยังรู้สึกแย่กับผู้จัดการคนนั้นอยู่เลยแบบคือโมโหมากจริงนะคือแบบมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ปะวะกฎก็คือกฎปะวะอะไรก็ไม่รู้คือแบบเป็นลูกค้าที่ห่วยแตกที่สุดในโลกแล้วก็มาเจอผู้จัดการที่อุบาทที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยคือเขาเป็นคนดีมากนะผู้จัดการคนนั้นแต่วันนั้นเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เจ้าแต่เงินหรอเจ้าแต่ลูกค้าหรอแล้วถ้าทำแบบเนี้ยงั้นก็ต้องทำได้หรืองั้นโต๊ะนั้นก็ทำได้เดี๋ยวจะเดินไปถามโต๊ะนั้นใหม่ว่าเขาจะเอาไหมในราคา happy hour culture shock เรื่องที่สามของที่นี่ก็คือการ small talk ของผู้คนที่นี่คือสำหรับตัวฝ้ายเองฝ้ายไม่ชินเพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่า <laughs> ทำไมการที่จะพูดคุยกันการทักทายกันของคนที่นี่มันช่างนานแสนนานเหลือเกินคือแฟนฝ้ายอะออกไปข้างนอกกับฝ้ายอย่างเงี้ยแล้วก็เจอคนรู้จักอยู่ด้านนอกอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แวะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปทักทายเข้าไปทักทายก็คุยกันคุยกันไปคุยกันมาชั่วโมงหนึ่ง <laughs> นั่นคือ small talk นั่นคือการทักทายอะก็แบบโอ้โห แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คนที่นี่ก็คือจะจะชอบชมกันจะชอบแบบว่าทักทายคนที่แบบรู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งก็แล้ว แต่สมมติไปไปเดินห้างอยู่ดีๆก็จะมีคนตะโกนขึ้นมาว่า โอ้ย I like your hair I love your earrings อะไรประมาณนี้ก็คือแบบจะเป็นการแบบพูดแบบเนี้ยมันคือเรื่องธรรมดามากๆของคนที่นี่เว้ยมันเป็นประสบการณ์อะนะก็คือว่าฝ้ายเดินอยู่ซื้อของอยู่เนี่ยแหละ แล้วมีคนนึงเขาแบบเขาเดินผ่านมาแล้วเขาก็แบบเขาก็มองหน้าฝ้ายแล้วเขาก็บอกว่า I like your hair เอออารมณ์ประมาณนี้ฝ้ายก็บอกโอ้ thank you thank you อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีการแบบเออ แล้วก็ small talk กันซึ่งมันแปลกเพราะว่าบ้านเราอะอยู่คอนโดเดียวกันขึ้นลิฟต์ด้วยกันเห็นหน้ากันทุกวันไม่เคยคุยกันเลย <laughs> คืออยู่ที่นี่ก็คือแบบก็คุยไปเรื่อยอะคุยกับคนนู้นทีคนนี้ทีรู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งก็คือคุยไปเรื่อยแต่คือฝ้ายอะยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่ชินกับอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ ถึงข้อสุดท้ายและเอาเป็นว่าวันนี้ขอสักเอาห้าข้อก่อนละกันเนาะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะคะคลิปนี้ <laughs> ทะเลถลายไปเล่าเรื่องอื่น ถ้ามาแล้วเห็นคนที่เนี่ยเดินไปเดินมาแล้วเขาก็แบบว่าพูดคนเดียว เหมือนที่ฝ้ายทำอยู่นะตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอแล้วก็พูดคุยอยู่คนเดียว เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่นี่นะหมายถึงไปเดินตลาดแล้ว มีคนนึงก็เดินคุยพูดคนเดียว เข้าห้องน้ำสาธารณะก็แบบเขาก็พูดคนเดียวพึมพำพึมพำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่นี่นะคือถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะแบบอีนี่บ้าอีนั่นบ้าอีบ้าปะวะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่แต่เขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้สติไม่ดีนะเขาแค่พูดคนเดียวเฉยๆยกตัวอย่างแฟนฝ้ายพูดคนเดียวบ่อยมากพูดคนเดียวจนแบบมาแล้วไม่ไม่ได้พูดคนเดียวคนเดียวแบบไม่ได้พูดคนเดียวในที่ส่วนตัวเข้าใจปะอ่ะทำงานทำฟาร์มอยู่อย่างเงี้ยทำบงทำบ้านอยู่อยู่นี่อยากจะพูดอะไรก็พูดเออแล้วก็คนอื่นๆก็เป็นเช่นกันแบบเมื่อวานนี้ไปเดินตลาดเดินสวนทางกับผู้หญิงคนนึงเขาก็พูดไม่ใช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 ่พูดพูดอะไรไม่รู้ตอนแรกเขาตอนแรกคิดว่าเขาสติไม่ดีแต่เปล่าเขาพูดคนเดียว <laughs> เออถ้ามาเที่ยวอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ <laughs> แสดงว่าตัวฝ้ายเองอ่ะก็ไม่ได้แปลกก็ปกตินะไม่ได้เป็นบ้านะพูดคนเดียวบ่อยๆอ่ะ <laughs> เอาล่ะก็จบไปแล้วนะคะตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาพูดคุยกันอย่างนี้หรอกเนาะไหนๆมันก็ไม่ได้มีอะไรทำแล้วเนาะจบไปก่อนนะกันนะห้าข้อนะ culture shock นะของฝ้ายนะอืมเดี๋ยวมีอีกห้าข้อไว้มาต่อกัน อี พี หน้านะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่า อี พี หน้าเราจะทำอะไรกันเนี่ยเมื่อไหร่เราจะไป mainland สักทีกดติดตามให้ด้วยนะคะจะขอบคุณมากๆเลยหลังๆไม่ค่อยมีคนดูเลยเหมือนกับเราเปลี่ยนแนวคลิปหรือวิดีโอไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า YouTube จับจับทางไม่ถูกหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณมากๆที่ดูกันจนจบนะคะพูดเยอะเหมือนกันวันนี้ขอบคุณมากไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Empat hours atau later.
Thank you. <laughs>
You think is always hooking me up with eggs.
Ooh.
I'm sorry, baby. It took you so long. You're so bored.